สวัสดีครับ รู้ไว้ใช่ว่าสไตล์ช่างเอกครับ คลิปนี้ครับมาเจอกัน พอดีผมไปเจอโคมไฟตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นโคมไฟแบบนี้ครับ โคมไฟสังกะสี แล้วก็ชิป แอล อี ดี นี่เป็นชิป COB ครับ แต่รุ่นนี้ที่ผมชอบก็คือ เอ่อสามารถใช้ไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี จนถึง แปดสิบห้า โวลต์ ดี ซี ในสเปคที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เออเข้าท่าดีครับ แล้วลองแล้วมันแสงสว่างดี ผมเอาแบตเตอรี่นะครับ มาดูที่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ที่นี้มันแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมเอามาทั้งหมด สี่ ก้อนนะครับ ก็แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ ถ้าเรามาต่ออนุกรมกันนะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ สาม ก้อนก็จะเป็น สามสิบหก โวลต์ สี่ ก้อนก็จะได้ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ วิธีการต่อครับ เหมือนถ่านไฟฉายนึกออกนะครับ ก็คือจะต่อในลักษณะที่ว่าเอาบวก นี่บวกนี่ลบนะครับ แล้วเอาลบมาต่อบวกครับ นี่ครับ ลบ มาต่อบวก เห็นไหมครับ แล้วเราเอาบวกตัวเออเอาลบตัวนี้นะครับ ก็มาต่อบวกตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วเอาลบตัวเนี้ยมาต่อบวกแบบนี้ครับ เขาเรียกว่าการต่อแบบนี้เรียกว่าการต่อแบบอนุกรมนะครับ โวลต์จะเพิ่มขึ้นตามแบตเตอรี่ สิบสอง บวก สิบสอง ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะครับ เอ่อ ยี่สิบสี่ บวกกับ สิบสอง ก็เป็น สามสิบหก สามสิบหก กับ สิบสอง ก็เป็น สี่สิบแปด นะครับ ถ้าเราเอ่อวัดไฟจากจุดนี้มาหาจุดนี้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด โวลต์ครับ นี่ผมก็จะเอาโคมไฟตัวนี้ครับ ผมจะไล่ต่อให้ดูนะครับว่า เออมันใช้งานได้ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์นะครับ ผมจะลองต่อดูนะครับ นี่บวกอยู่ตรงนี้ ลบตรงนี้ครับ จุ๊บ นี่ครับ ความสว่าง เห็นไหมครับ ผมก็จะไปต่อไปหาบวกอีกก็คือจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วครับ แปลว่า ยี่สิบสี่ โวลต์ที่แสงสว่างมากขึ้น เห็นไหมครับ สามสิบหก โวลต์นี่ครับ นะฮะ สามสิบหก โวลต์ก็สว่างเหมือนเดิมนะครับ ผมดูแล้วเหมือนเดิม พอดีผมไม่มีเครื่องวัดตัวนี้ แต่ดูจากสายตานี่คือ ยี่สิบสี่ กับ สามสิบหก นี่ความสว่างเหมือนเดิม ลงไป สี่สิบแปด โวลต์นี่ครับ อ้าวไม่ติดเสร็จแล้วอ่านี่ขั้วมันหลวมนี่ครับผมใช้เอาปากคีบหนีบต่อๆกันไปนะครับนี่แหละครับ มีอะไรดีจึงอด ที่จะบอกกันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับรู้ไว้ใช่ว่าครับ สไตล์ช่างเอกคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ